อุ๊ย
ดูอุ้ยชะโด
นี่ไง
โอ้ยได้ชะโดแล้วเลยค่ะทุกคนเอาไม่ใช่อุ้ยอะไรอ่ะ
ปากกาใหญ่
กระโหไม่ใช่ยี่สก
โอ้โหยี่สกใหญ่
อุ้ยยี่สกโอ้ตัวเบลอเลย
โอ้
โอ้โห โอ้
คุณ
โอ้ยยี่สกตัวเบลอเลย แล้วก็ ตกปลาพรุ่งนี้แล้วเมื่อวานมันก็ขาดหลุดไปนับไม่ถ้วนนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนร้านบ่อพงฟิชชิ่งนะคะ เข้ามาก็คือแบบโอ้โหของอย่างเยอะทุกคน เอาแล้ว
ถือว่าตอบโจทย์ใช่ไหม
ใช่ไหมเอาแล้วเข้ามาแวบแรกเลยรู้สึกว่าแบบเอาแล้ว <laughs> ชอบอะทุ่นอะมีแบบทุกไซส์เลย แต่ก็แล้วก็มีนี่หน้าดินชอบมาก จริงอะมียันแบบเหยื่อหมักตกปลากดอะทุกคนดู นี่ โอ้แล้วก็แบบ ตะกั่ว ทุกไซส์ ทุกแบบ
สวัสดีครับ พบกันกับร้านบ่อโพงฟิชชิ่งนะครับ ฝากร้านอุปกรณ์ตกปลาด้วยนะครับ ตั้งอยู่ถนนสายเอเชียนะครับ ติด ตรงข้ามตลาดนัดสุวรรณเกียวทองนะครับ ถ้าเกิดมุ่งหน้าไปทาง อ่างทองนะครับ หรือแพท่าแร่ลูกค้าขับ มุ่งหน้า จะไปอ่างทองนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นสะพานแม่น้ำป่าสักนะครับ ร้านจะอยู่ติด ถนนใต้สะพานบ่อโพงนะครับ ตรงนี้เขาเรียกตำบลบ่อโพงนะครับ
นี่นะคะทุกคนถือว่าเป็น signature ของที่นี่เลยนะคะ เป็นเหยื่อบ่อโพงฟิชชิ่ง ติดลำ ก็คือเป็นลำที่เขาผสมออกมาแล้ว ให้เอาไปตกปลาได้เลยนะคะทุกคน กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวจะเอาไปลอง ทั้งถุงเลย <laughs> ไป ไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโชคดีนะครับ
ครับ
ข้าว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองไปตกดู
2,000 years.
<coughs> สวัสดีทุกท่านนะฮะ ครับก็วันนี้จะเอาเหยื่อมาอ่อยนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่เราจะมาตกในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วที่นี่เขามีน้ำแข็งใสด้วยนะทุกคน สวัสดีครับ ไหนตรงไหนชะโดขึ้นครับ
นี่ไงถามน้องนี่นี่พยานที่อยู่นี่ ตรงตอไม้ไง
เดี๋ยวผมอ่อยไว้ให้เลยนะ
ตรงตอไม้
เนี่ยทุกคน เขาว่าจุดเนี้ยปลาลักล่าเยอะ นะครับ
เราจะเอาอะไรมา
<laughs> เอาใส่มาดูมาอ่อย
เหรอ
เนี่ยปลาอะไรจิบนั่นแหละ
ไผ่ไหมถ้าดูไผ่ก็คือปลาขาวถ้าไม่ใช่ปลาขาวนั่นก็คือเป็นปลา
จะเหม็น
น้ำเจ้าพระยาไม่เหม็นหรอกแต่มือเหม็น
หมายสวยนี่มันเป็นหมายเข้าไปแบบเนี้ย
เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมจะอ่อยให้ปลาทูไว้แล้วพรุ่งนี้เช้ามันจะมาตกนะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หมายแล้วนะคะค่าคัน50 บาทเป็นแบบเป็นบ้านของเขานะคะและแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะทุกคน หมายสวยมาก เดี๋ยวให้ดูไปรอบๆตรงนี้นะคะเนี่ยตรงเนี้ยหมายสวยมากมันจะมีชะโดมีปลาขาวมีปลากายขึ้นตรงนี้ เยอะมากเลยค่ะทุกคน แล้วที่นี่ก็จะมีอาหารขายแล้วก็มีน้ำแข็งใสด้วยนะคะ <laughs> อันนี้ขาดไม่ได้ใช่ปะ แล้วก็อันนี้เป็นตอนเย็นนะคะเดี๋ยวเราจะมาตกจริงวันพรุ่งนี้วันนี้เราก็เลยจะมาต่อคันไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้มาแต่เช้าก็เริ่มตกได้เลยนะคะทุกคน ไป ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงเช้านะคะเรา ก็จะรีบมาตีเลย
เพราะว่าน้ำเช้า
ใช่เพราะว่าน้ำเช้านั้นสำคัญเสมอ หนูอาจจะ ซึมๆหน่อยเพราะว่า เจ็บคอนะคะทุกคน
ไม่สบาย
ใช่ไม่สบาย เสียงเปลี่ยนเลย นี่เหยื่อที่เราใช้ก็เป็นลำนะคะ ลำของ บ่อพงฟิชชิ่งนะคะ ใส่ลงไปเลย
ข้าวโพด
เกี่ยวด้วยข้าวโพดนะคะ อะไรออกดังฟึด
เนี่ยทุกคนผมจะใช้เป็นกุ้งเป็นนะครับที่นี่มีนะ ถ้าใครมาก็สั่งเขาได้นะครับยงจะตีหา ปลานักล่านะปลากายปลามาอะไรพวกนี้ครับ จะลองดูนะฮะ
นั่นแหละมันขึ้นนั่นแหละนะดีไปเลยลูก
บอกตรงนู้นใช่ไหม
ได้ดีไปเลย ระวังลูกระวังระวัง
อุ้ย อุ้ย <laughs> โอ้ย
อะไรอ่ะ
อาบู
เอา
โอ้ยขอบคุณครับ
โอเคมือระวังมือลูกมือใจเย็นใจเย็นช้าใจเย็น อันไหนไม่ใช้หลบมาก่อนนะลูก
คันร่วง
จบเลยคันล่วงน้ำ โดนแล้วครับ ยังขณะที่ลงเบ็ดอยู่ครับ
ใช่ไหมไม่รู้ ใช่ไหมไม่รู้
เรียบร้อย ในขณะที่ลงเบ็ดนะครับ
ไม่ดูเหมือน
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ก็ตรงนี้ที่เขาบอกว่า
กำลังปะ มีไซส์ปะ
ไม่มีสายเลย
นั่นไงขาวๆ
เปิดหน่อยก็ได้
เอ้าตะโกก
ตะโกะก่อนเลยวันนี้ <laughs> น้อง
ตะโกก
ตะโกก ตะโกก
ตะโกก ก็ได้แล้วครับ
<laughs>
ตัวแรกเลย
น้องติ๋ว
ของวันนี้ อันนี้ผมลงก็เป็นไส้ปลาทูนะทุกคนนี่ อยู่นี้อีกแล้วไส้ปลาทูเจ้าเก่านะฮะ ก็หาชะโดนะครับหน้าปากทางเข้าคลอง ผมว่าน่าจะต้องมีตัวนะ อะไรแบบนี้
คนปลากินปลากิน ปลากิน ลากอย่างแรงเลยมันเข้าผักไปแล้วเนี่ย ไม่รู้วัดอยู่เปล่า
ชะโด
โอ้ยชะโด เบรกเปล่า ต้องงัดใช่ไหมเดี๋ยวเก็บคันนี้
โหไม่น่าปล่อยนานเลย
เออ มันกินนานแล้วด้วย
ใช่
เดี๋ยว โอ้ย
หลุดเหรอวันนี้
มันเข้าไปแบบเข้าไปเร็วมากเลยเราเห็นแบบ โอ้ย
เฮ้ย
อยู่ปะเฮ้ยเหมือนอยู่ อุ้ยชะโด
นี่ไง <laughs>
อุ้ยได้ชะโดแล้วอุ้ยเดี๋ยวหนูตั้งกล้องไว้
เฮ้ยตัวไม่ใหญ่มาก
เออตั้งกล้องไว้
เฮ้ยง่ายไม่เป็นไรตัวนี้
สวิงอะ
เหมือนยกได้เพราะว่าเข้าคอเลย
ไม่มี อ๋อค่อยๆเล่นเดี๋ยวมันขาดเด้ทำไงดีวะเอาไง
ไม่ได้ถ่ายได้
ไม่มีสวิงเอ้ยเนี่ยเจอสวิงแล้ว
ยกได้อยู่ไซส์เนี้ย
นี่โอ้โหทุกคน โอ้ โหตัวใหญ่อยู่นะไม่เล็กนะ
อย่างตึง
เดี๋ยวหนูเอาสวิงมาตักให้ดีกว่าไม่เสี่ยงเอ้ย ค่อยๆเย
เรียบร้อย
้
สุดยอดฮะ
สุดยอด
แต้มแรกเลย
นี่
<laughs> ดีนะเข้าข้างในเลย
โอ้ยมีไซส์อยู่นะ นี่
แกะไงอ่ะ <laughs> คำถามคือปลดยังไง
เข้าคอ
เข้าข้างในขนาดเนี้ยตัดอย่างเดียวเลย อ๋อ คันนี้ตีไว้นานแล้ว นี่ครับทุกคนบอกเลยว่าที่ตี ที่กว้างมากนะครับ ยังอยู่วะ
อยู่
กำมังชัวร์ให้รู้ว่าปลาอะไร
ไม่มีไซส์เลย
สังกวาดเลย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยปลาจิบอีกอะ นี่ครับทุกคนเหยื่อบ่อโพนะฮะ
สายขาวเลยอะ
พบกับกำมังสายขาว
<laughs>
<laughs> ขาวจั๊วเลย
สายขาวกินไวอยู่นะ
ใช่
กินไวอยู่นะบ่อโพงเนี่ยเอาอีกแล้ว
เอา นุ่นๆเอาเลย
เอาอีกแล้วอันนี้ <laughs> ยังเพิ่งเอาขึ้นมา
<laughs> นุ่น พี่ปลดให้เอานี้ปลดแล้วนี่ปลดอัตโนมัติเลยนี่ปลดแล้ว
โอ้โอ้
โอ้คันอย่างงอเลย
โอ้ โอ้ โอ้ย อืม
นี่ข้ามมันนี่อ้วน ข้ามมันนี่เพราะว่าเดี๋ยวมันติดปูน โอเคพี่เอากำลังใส่กัน
ไม่อยู่แล้วอ่ะ
เอาหลุดแล้วเหรอ
โอ้
คนเหมือนปลากินเลยครับเมื่อกี้ คันนี้นะครับ เรียบร้อยตะโกกตัวที่สองนะ ตะโกกนะฮะ
อะไรอ่ะ
ฮะ ตะโกกตัวที่สอง ครับผมครับ เป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้อากาศร้อนมากค่ะถึงแม้ว่าจะเป็น8 โมงก็ตาม
<laughs>
นี่ค่ะทุกคนพี่ก็สามารถที่จะสั่งข้าวได้ด้วยค่ะนี่ อันนี้ข้าวผัดอันกะเพรา ไปดูกะเพรา
ขออภัยเสียงลมแรงไปหน่อย
อ๋อ ลมอาจจะแรงเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้จริงๆจะกินข้าวกันนะคะทุกคน
อยู่หน้าพัดลม ครับตอนนี้ก็ยังไม่ตีเพิ่มนะเพราะว่าอากาศร้อนมากเดี๋ยวจะ มัดสายหน้าให้ครบก่อนเราค่อย ลงคันใหม่อีกทีนะครับ
<laughs> วันเดียวก็ขึ้นล้าน
วันนี้จะเล่นแบบสายตะกร้อบ้างนะเพราะว่าเราได้ปลานักล่าไปแล้วแต่ว่าจะเล่นบ้าง นิดนึงนะครับหาปลากายปลาม้าบ้างนะครับ เดี๋ยว รอติดตามชมกันดูนะครับว่าเราจะได้ปลา อะไรอีก จะได้ตะโกกอีกสัก10 ตัวก็ยังดีนะ ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
เขาบอกว่ามันอร่อยนะอุ้ยอันนี้ก็อร่อยนะ อะไรอ่ะ
ตะโกกกินกุ้ง
เอ้า
ดูดิ
เอ้า โอ้โหตะโกกินกุ้งทุกคน
ก็ว่าอยู่ทำไมถึง
ไปติดโอ้โหเราไปติดกี่คัน
สั่น
อ๋อ กวัก
โอ้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
เออตะโกมันจะไซส์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ทำไม
เอาติดอีก
เป็น โกรกโกรกแฟมิลี่
กกล็อก
โกกแฟมิลี่
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับรายการกกล็อก
เดี๋ยว
กำลังพูดถึงคันนี้เลย หลุดปะ
ไม่รู้อ่ะ ปลาเล็กแน่เลย อยู่ น่ะ
ว่าแล้วกำลังพูดถึงคันนี้เลย
กำมัง
แล้วก็กินจริงๆเลย
ทุกคนสายขาวมาอีกแล้ว <laughs> กำมังค่ะแล้วโหตีคันดีๆไม่เข้าแล้วเข้าคันนี้ตลอดเลย
สายขาว อ้าว อ่ะหนูเลย
เอาเลยไม่เดี๋ยวหนูนี่ให้เอาเลยเอาเลย
ปลาอะไรเนี่ย
อันนี้ตีกุ้ง
อันนี้เปิดเบรกเหรอครับ วัดได้เลยใช่ไหม อุ้ยอะไรวะน่ะ
อุ้ย อุ้ย
อ้าว
มีเป็นตะเพียน
จบเลย
<laughs> ตะเพียน วัดแสลงเลย ตะเพียนหางแดง
นี่ครับ
ตะเพียนหางแดงค่ะทุกคนกินกุ้ง น้องขโมยกุ้ง เนี่ยค่ะทุกคนหลังจากที่อ่อยเหยื่อไป ก็เห็นว่าชะโดมันซวบเหยื่อตรง
เราก็ต้องตี skipping เข้าไป
มุมหิน แล้วก็ตีเข้าไป
ตีเข้าไปใต้นั้นนะ
สวยๆอะ
เขาเรียกว่า skipping skipping <laughs> ให้มันไปกับน้ำอะครับ
2,000 years.
นี่ค่ะทุกคน มันมีตะโกก มาติดอยู่นานแล้วแต่ว่าไม่รู้เรื่องแต่ที่สำคัญคือ หางน้องโดนใครงับไปก็ไม่รู้
ขี้มาข้างกัน
เอ้ยขี้ข้างก็หายทุกคนมันน่าจะโดนปลาอะไรกัด
ชะโดปะเนี่ย
ระหว่างที่มันติดเบ็ดอยู่นานแล้ว <laughs> จริงเหรอชะโดอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ
<laughs> ไม่รู้
เออแต่ลักษณะอย่างนี้ก็อาจจะเป็นแบบชะโด
ใช่
น้องลองออกปลาตะโกก นี่นะคะเป็นตอนประมาณเกือบบ่ายสองนะคะ เปรี้ยวมาจากไหนอะ
ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่เลยแล้วดูท่า
ระหว่างเก็บคันนะคะตะเพียนจิ๋วมาอีกหนึ่งไซส์เหยื่อเลย จิ๋วมากอะ
นี่แหละ
จิ๋วสุดๆ
ปลาเหยื่อของเรา
2,000 years.
เอาเลย มีตัวไหมครับนะ
อืม ชี้ได้เลยอะ
มีไซส์ใช่ไหม
ชี้ได้เลย
ทำไมกดแรงอยู่นะตัวนี้ ตะโกก แล้วผองเพื่อนเปล่า ใช้ตะโกกแล้วผองเพื่อนไหม
ตะโกก
ว่าแล้วตะโกกแล้วผองเพื่อนเฮ้ย
อุ้ยมีผงเพื่อนจริงด้วย
มีปลาเหยื่อว่ะ มาเลย
ว้า เอ้ยใหญ่แล้ว ตะโกกแล้วผองเพื่อนจิ๋วตะโกกกับปลาอะไรวะปลาตะเพียนจิ๋วนะคะทุกคน นี่
วัดใต้น้ำอีกทีนึง ไม่มั่นใจว่าใช่ไหม ไป <coughs> มาอีกตัวแล้วครับ นี่ครับว่าน ตะโกกนะฮะ
เอ้ย
โยสวัสดีทุกคนนะฮะ มีคน
ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงนะคะทุกคนเรากำลังจะเก็บมาตีใหม่
แหน
นี่มีน้อง2ตัวแหวกว่ายกันอย่างสนุกสนาน
อุ้ย ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ปลา2ตัว
ปลากระมัง
กำมังกับตะเพียน
ปลาทู
เพื่อนรัก
เนี่ยทุกคนขณะที่ผมกำลังกรอกลับนะผมก็เจอกระมัง พร้อมถุงยางชีพ เดี๋ยวกลัวติดต่อไม่ได้หรอก
อืม โอ้ย
โอ้โหทุกคนอันนี้คือสุดยอดมากเลย ตาหายไปเลยฮะข้างหนึ่ง โดนอะไรวะเนี่ย เรื่องสยองเลยอะ
น้อง
กินสองคันเลยทุกคน
เดี๋ยวนะ
คันนี้ก็กินเนี่ย ต่อเลย
ปั้นไม่หยุดไม่หย่อนเลย
เออ เอาเลย
จริงเหรอ
ใช่ที่จับสายเยอะ
อืม ตะโกกไซส์นี้เยอะมาก รอบนี้เป็นแบบ เวฟตะโกกอะ
โอเคเลยเก็บสายหน่อย <laughs>
โอ้ ลากอย่างแรง
สวิงไหม
สวิงไหม ต้องสวิงไหมลูก
ไม่กิน <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้
หนักด้วยนะ
เดี๋ยวถ่ายให้อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ย
ไปไปไล่ไปไล่ไปอย่าหยุดนะไล่ไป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  ไล่ไปอย่าเข้าจอ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะดูดิน้ำ
โอ้ มันจะขาดไหมเนี่ย Oh my god
ไล่ไป ไล่ไป
ปลาหนังวะอารมณ์แบบปลาหนังวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ย อะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่มัน
อะไรอ่ะ โอ้ยกลัวมันขาดกลัวขาด
รู้อย่างแรงอะเมื่อกี้
อืม ดูปลาหนังนะ
ต่อ
อุ้ยมันจะเข้าติดปะ
บอกถ้าติดบอก
ติด
โอ้ my god
มาอะไรอ่ะ
ปิดได้บอกเลยไหม
ยังไม่ปิดเลยอ๋อเปิดเบรกไม่ถึง
แล้วเลย โอ้โหน่าเสียดายซักเกอร์ตัวใหญ่เลย
สู้เป็นซักเกอร์
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บ
ก็
ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
ดูสิลูก
ไม่รู้อ่ะ
สิลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสุดยอด
ค่อยๆ ค่อยๆนะ
อุ้ยน้ำสุดยอด อู้
ใจเย็นใจเย็น
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วใจเย็น
ค่อยๆเล่น
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเอานี่เหยียบตัว
ลื่นนะ
ผมลงเลย
ช้าๆค่อยๆลอกค่อยๆระวังลื่นระวังลื่นหนูระวังลื่นลูกระวัง
โอเคได้
ลื่นนะไอ้พื้นอ่ะ
แล้วก็ดึงให้นิ้วไว้ให้ท้องไว้ให้ท้องไว้อย่า
ลื่นลื่น
ระวัง
หย่น
ลื่นลื่น
ลื่นลื่น
อย่าหย่น
อ่ะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเล่นนะเล่นอยู่นะเล่นอยู่นะเล่นอยู่
มันไปไหนไม่ได้แล้วใจเย็นๆลูกไม่เป็นไรให้อยู่ให้อยู่
นะ ตัวนะอยู่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากด้วยใหญ่มากด้วย
เราต้องเอาให้ได้ เชิดไว้เชิดไว้เชิดไว้อย่าปล่อยอย่าปล่อยเชิดไว้
อุ้ย
รอสักพักหนึ่ง
ไซส์สองไซส์สาม
พอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันกลับมา
วิ่งหนีปลาหนังแน่นอนเลยซ้ายขวาซ้ายขวา
มันไปไหนมันไม่นั้นเดี๋ยวมันจะเอานี่
ปลาอะไรปลาอะไร
โอ้ยปลาสวายเลย
อุ
โอ้
้
เจ๋ง
แจ๋ว
ย
ถือว่าแจ๋ว
ครั้งแรกในครั้งแรกเลยด้วย
ถือว่าใหญ่ถือว่าใหญ่ถือว่าใหญ่
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
ปรากฏ
ครั้งแรกครั้งแรกใช่ครั้งแรกครั้งแรกไอ้หนู
มา
อุ้ย
แม่ค่อยงัดมาหนูจุ่มรอแล้วช้อน
ค่อย
ได้สวายเจ้าพระยาครั้งแรกเลยค่ะทุกคนเอาไม่ใช่อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรช้าๆ เฮ้ย ปากกาใหญ่
กระโหไม่ใช่ยี่สก
โอ้โหโอ้โหโอ้ยี่สกใหญ่
อุ้ยยี่สกโอ้ตัวเบลอเลย
โอ้โห
โอ้โห
เยี่ยมเอามันอัดเลย
โอ้
คุ้ม
ใหญ่มันเริ่มเลย้
อุ ยยี่สกตัวเบลอเลย
ยี่สก
ยี่สกใหญ่
ถึงว่ามันวิ่งแบบ
ปลาอะไรวะ
ยี่สกยี่สก
คล้ายๆกระโห้ใช่ไหม
โกโฮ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 โก
ยี่สกยี่สก
ติดเบ็ดเดียวด้วย
โฮโกโฮ
ยี่สกไปยี่สก
ก็บอกแล้วถ้าเรา
ยี่สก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 
ไม่ใจร้อนนะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
สุดยอด โอ้ย
เดี๋ยวลูกโอเค ดูเห็นนะทีแรกนึกว่าสว่าง
ยี่สกเถื่อน
มีศพเถื่อน
<laughs> น้ำขึ้นได้ไหม
โอเค
ยี่สกเจ้าพระยาครั้งแรกเลย
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว นะขอชั่งกิโลถ่ายได้ป่ะลูก
อาเลย
เร็ว
โอ้โห4 โลเป๊ะ
ใช่ 4 โล
4 โล 4 โล 1
4 โลนะคะทุกคน
4 โล 1
ตัวใหญ่มาก
สุดยอด
2,000 years.
มีไซส์ปะ
ไม่มี
ไม่มีเลย ตะโกกพร้อมถุง
ตะกั่วพร้อมตะกั่ว
พร้อมถุงใส่ปลา
และถุงใส่ปลา อ๋อ
แถมถุงมาให้
มันน้องเองว่าตกอ่ะอยากเขามาตามเขา
อ๋อเอ้า ล่วงอะ
หล่นไปแล้ว
ด้วย
มาค่ะทุกคนเวฟปลาชุม
ดำนะ
อย่าให้ได้ปลาแปลก
เวฟปลาชุม โหยมันเหมือนมันบาดไอ้นี่เลย บาดปูนตลอดทาง
งั้นก็ต้องออกมาขวา
เออ อ้ออ้อ
ชัดเจน
ตะกรก ตะโกก
ตะโกกแฟมิลี่
ตะโกกไซส์มาตรฐาน
เนี่ยทุกคน ตะโกกไซส์ขีด
ตะโกก มีไซส์เลย เดี๋ยวตามไปดูแป๊บนึง ตะโกกขึ้นมาก่อน เอ้ยจริงป่ะ
มันว่ายย้อนมาเนี่ยมันพากันมา
อ้าวเหรอ อะไรอ่ะ
สวายจิ๋ว
อ๋อ <laughs> สวายจิ๋วด้วย
นี่ไง
อุ้ยติด2ตัวเลยตะโกกเบลเลอร์เลย
นี่ไง
ตะโกกเบลเลอร์เลยเอ้ยใช่สวายเหรอสาย
สวายหรือสายอยู่
จะอยู่ลูก
ยูปะ
อ๋อ
สายยูจิ๋วโหยตะโกกตัวใหญ่กับสายยู
แต่ อ๋อตรงแบบนี้ปลาอุบ ถ้าบ้านนี้บ้านนะเรียกปลาอุบ
อ๋อ
อ๋อโอ้มันมาถึงนี่เลย
สายยู
สายูเนี่ยสายูตาแดงตาแดงตาแดง
แต่ตะโกกตัวใหญ่มาก
ตาแดงคือสายู
อ๋อ
ถ้าปลาอุบแบบปากเขาจะอุบนิ่งนิ่งนิ่ง
ตะโกกใหญ่มาก
อ๋อ
ใช่อันนี้คือสายู
โอ้ยทุกคนคะเข้า 2คันพร้อมกันและอันนี้
เนี่ยสายูแท้เลย สายูตัวเหลืองแท้เลยสวยเลย
ติด2 ตัวเลย
สายูตัวเหลืองแท้เลย
ทุกคนคะเพิ่งจะตีไปมาอีกแล้วตะโกกเข้าทุกรอบกินทุกไม้บ้าไปแล้ว วัดไม่ไหวแล้วเนี่ย
กินไม่ไหวนะ
ค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับหมายริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะทุกคนแล้ววันนี้เราก็ได้โทฟี่มา2ตัวก็คือชะโดกับยี่สกนะคะตัวเบลเลอร์เลยแล้วก็หนูก็จะพาไปดูปลารวมนะคะทุกคน นี่เยอะมากทุกคน สุดยอด สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจชิ่งด้วยนะคะฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ